T minus 15 seconds. Guidance is internal. 12, 11, 10, 9. Ignition sequence starts. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff. 32 minutes past the hour. Liftoff on Apollo
30 seconds.
ทำอะไรอ่ะ มินปะห้องศิลป์
อืมฝ้ายสายวิทย์ปะ
แล้วสรุปแกดูอะไรอ่ะ
อ๋อพอดีว่าเราจะมาหาที่วาดรูปอะกำลังจะไปแล้ว
วันนี้โบสถ์ไม่เปิดหรอกนะ ปกติแล้วถ้าไม่มีนมัสการอ่ะเขาก็จะล็อกไว้อย่างเงี้ยแหละ
อ๋อ
รูปสวยดีนะ
อ๋อพอดีว่าเราจะวาดรูปไปใส่พอร์ตเข้ามหาลัยอะแต่มันยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็เลยว่าจะวาดใหม่อะ
แล้วว่าก็สวยดีออกทำไมแกถึงไม่ชอบอ่ะ
ตอนแรกมันดูตันๆอะไม่ค่อยมีความหมายเท่าไหร่
งานที่มีความหมายอ่ะคืองานที่มีมูลค่าเว้ยแกอาจจะดูว่ามันไม่สวยอ่ะแต่คุณอาจจะชอบก็ได้
อ๋อแล้วฝ้ายมาทำอะไรอะ
เรามาเดินเล่นอ่ะ ว่าจะดูคอนเทนต์ใหม่ๆเอาไว้ทำคลิปสั้นลง YouTube อ่ะ
ฝ้ายทำงานเกี่ยวกับพวกนี้เหรอ
เราก็ทำมาเรื่อยๆนะแต่ว่าปกติแล้วเราจะทำเบื้องหลังมากกว่าเลยไม่ค่อยมีคนเห็นนะ
งั้นก็สู้ๆนะ
มินสนใจทำคลิปวาดรูปกับเราปะ
ฮะ
เนี่ยแหละคอนเทนต์ของเรา มินก็แค่นั่งวาดรูปไปแล้วก็มีสคริปต์เล่าเรื่องอีกนิดนึงแค่นี้แหละ เดี๋ยวนี้คนชอบอะไรที่มันเรียวๆเข้าใจง่ายจะตาย
แต่ว่าแค่เราวาดเฉยๆเราก็คิดไม่ออกแล้วอะ
ถ้าแกคิดไม่ออกก็ให้คนอื่นคิดให้ดิเอาเป็นว่าแกแต่งตัวมาดีๆแล้วพรุ่งนี้เจอกัน เอามินมาแล้วเหรอ นั่งเลย เดี๋ยวเราขอเซ็ตกล้องแป๊บนึงนะ มินไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวทำตามที่บีบกันเอาไว้ก็พอ ส่วนตรงไหนที่ไม่โอเคอ่ะ เดี๋ยวเราจัดการให้
อ๋อโอเคได้ได้
อ๋อ มินถ้าให้ถอดแว่นนี่ มินมองเห็นปะ
เออก็พอมองเห็นอยู่อะ
งั้นถอดแว่นดีกว่าจะได้ดูมั่นใจมากขึ้น 3 2 1 record
จริงๆ เราเป็นคนไม่ชอบเสียงเวลาถอยหลัง มันเหมือนเป็นสัญญาณแห่งการบอกลา แต่ครั้งนั้นมันเหมือนกับการได้ฝึกปีนหน้าผาโดยไม่มีพ่อคอยจับมือเอาไว้อยู่ ไม่ว่าอย่างไรเราก็จะไม่ตกลงไปอย่างแน่นอน อาจเป็นเพราะฝ้ายรู้วิธีที่จะทำให้เราผ่อนคลาย ด้วยเพลงคลาสสิกยุค 60 กับสีน้ำพู่กัน และกระดาษที่ทำให้ฉันจินตนาการได้อย่างเต็มที่
นี่นะคะบ๊ายบาย
โอเคค่ะ เก่งมาก เดี๋ยวเราลงคลิปแล้วเราจะมาบอกให้นะ
โอเคได้ได้ขอบคุณนะ
แล้วก็ช่วงนี้ มินก็ลองไป explore หาอะไรใหม่ๆดูนะ แล้วว่ามันน่าจะช่วยมินได้เยอะเลยแหละอ่ะ
ในวันนั้นที่คนทั้งโลกบอกว่าเกลียดเรา เราก็เริ่มที่จะคิดถึงนักบินอวกาศของเรา กระทั่งวันที่เขาบอกว่าอาจจะไม่กลับมาอีก เขาก็ยังไม่มีน้ำตาสักหยดให้เห็น จริงๆ การสร้างจรวดก็คล้ายๆ กับการสร้างผลงานศิลปะ มันเกิดจากชิ้นส่วนหลายๆ ชิ้นต่อกันเกิดเป็นผลงานชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่ง ถ้ามีจุดไหนที่เสียหายหรือตกหล่นไป งานนั้นก็จะไม่มีวันสมบูรณ์แบบ
อย่ายอมแพ้เด็ดขาดเลยนะ
เรื่องแค่นี้เองทักมาบอกกันก็ได้นี่ไม่เห็นต้องมาถึงที่นี่เลย
เราอยากคุยต่อหน้ามากกว่า
แกบอกว่าอยากคุยต่อหน้าแต่แกหันหลังให้เราเนี่ย
นั่นแหละเราคิดว่าเราไม่เหมาะที่จะทำอะไรแบบนี้
ก็ดูออกอยู่อะ เมื่อตอนเรายังเด็กๆอะย่าเราเคยพามาที่โบสถ์คริสต์ เราไม่ get อะไรเลยที่อยู่ในนั้นนะเว้ย เรารู้สึกว่ามันดูเสียเวลามากอะ จนวันหนึ่งเราได้ยินคนในโบสถ์บอกว่าทุกคนคือคนพิเศษของพระเจ้าถึงจะเป็นชิ้นส่วนเล็กๆเพียงชิ้นเดียวแต่มันก็เป็นชิ้นที่ไม่มีอะไรมาทดแทนได้ ตอนนั้นเราก็เชื่อนะเวลาเราทำอะไรเราก็จะพราวในตัวเองมากอะเหมือนเป็นนางเอกในซีรีส์เลย แต่พอเราโตขึ้นมาก็รู้สึกว่าก็ไม่ใช่ทุกคนที่สนใจในสิ่งที่เราทำขนาดนั้นหรอก ถึงเราจะเป็นคนพิเศษขนาดไหนวันหนึ่งเราก็อาจจะถูกลืมได้ทั้งนั้นแหละ ตอนนี้ ทำแค่สิ่งที่เป็นเราก็พออะไรที่ไม่ใช่ก็อย่าไปทำ
ไหนนักเรียนลองอธิบายผลงานที่เราชอบที่สุดในพอร์ตให้อาจารย์ฟังหน่อย
คือหนูชอบงานนี้มากที่สุดค่ะ หนูคิดว่างานนี้จะบ่งบอกความเป็นตัวเองได้ดีค่ะ
ลองขยายความเพิ่มเติมให้อาจารย์ฟังหน่อย
คืองานนี้เป็น self-portrait ที่หนูเลือกลงสีหลาย ๆ สี แล้วก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของใบหน้าก็จะมีความบิดเบี้ยว แล้วก็แฝงไปด้วยรายละเอียดต่าง ๆ ที่มากมายค่ะ หนูคิดว่าการที่คนเราจะสมบูรณ์แบบได้ ก็มีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ไม่ดีปนกัน ในบางครั้งก็จะมีความผิดๆเพี้ยนๆไปบ้าง แต่นั่นแหละค่ะ คือส่วนสำคัญที่มันประกอบกันมาเป็นตัวของหนูเอง แล้วก็จะออกมาได้สวยงามมากที่สุดค่ะ
Please come home. 'Cause when you gone, I'm worried all day long. Baby, won't you please come home? Baby, won't you please come home? I have tried in vain, nevermore to call your name. When you left, you broke my heart. That will never make us part.
Every hour in the day, you will hear me say, baby, won't you please come home? I mean, baby, won't you please come home? Baby, won't you please come home?